สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาพบกับ สิบสาม เกมที่แอบเล่นในห้องคอมพิวเตอร์นะฮะ เกมที่หนึ่งเลยครับ Counter Strike หนึ่งจุดหก เท่านั้นนะฮะ เป็นเกมที่รวมเพื่อนๆ ได้หลายคนในทีเดียว
รูที่สองไปได้ ระวังปีกเอาไว้ด้วย
เดวคุ้มกันปีกด้วย ไป
เอาละละประจำที่จำที่ได้ไหม
เกมที่สองนะครับ เกมคนป่า ไอ้คนป่ากระเทย เป็นเกมวัดใจลูกผู้ชายนะครับ เกมนี้ เรียบร้อยครับผม เกมที่สี่ครับ ไอ้ตู้เลี้ยงปลานรกนะครับ ปลาเราจะเยอะมาก แล้วจะมีเอเลี่ยนลงมาแดกปลาเราเกมที่สี่นะครับ เกมยิงไข่ไดโนเสาร์ ถ้าไข่ไดโนเสาร์ร่วงเยอะเท่าไหร่มันสะใจมากขนาดนั้นนะครับ เกมที่ห้าครับ ปิกาจูวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันเก่งอยู่เหมือนกันนะครับเกมที่หกนะไอ้ไก่อวกาศนะครับผม พอเรายิงมันเสร็จปุ๊บมันจะมีน่องไก่ออกมา ให้เราเก็บเป็นคะแนน ซูมะนะครับผม เกมนี้หลายๆคนคงเคยเล่นนะฮะ นานหลังๆมาทำเอาหัวร้อนเกมต่อไปนะครับ เกมจับคู่โปเกมอนนะครับ เกมนี้ทดสอบทดสอบสายตานะครับผม สายตากันเลยทีเดียว หลายๆคนคงเคยเล่นนะฮะ เกมนี้ หมาปะทะแมวนะครับ เป็นต้นแบบของลูกมดสู้ๆ <laughs> อันนี้น่าจะเก่าหน่อยนะครับ เกมสกี สกีฟรีนะครับ เกมหนีหมีควายนะครับ ที่จริงไม่ใช่หมีควายนะครับ มันคือเยตินะครับ ไม่เคยหนีทันครับผม และไม่เคยเข้าเส้นชัยครับ ก็โดนแดกตลอดเกือบจะสุดท้ายครับผม เกม Virtua Cop ครับ คือไอตัวประกันเนี่ย มันจะโผล่มาให้เราเกือบยิงมันตอนนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เกมที่สิบสองครับ เกมตกปลาตุ่มโมะ
文も
เบ็ดเดียวครับเกี่ยวได้ทุกตัว
文も文も
あらよっと。
文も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 
あらよっと。
文も文も。
あらよっと。
จะโผล่มาทำไม สุดท้ายครับผม เกมระเบิดที่เล่นไม่เคยเป็นนะครับ ตั้งแต่เด็กจนโต ป่านนี้ผมยัง เล่นไม่เป็นเลยครับ ไอ้เลขรอบๆไม่คือรู้อะไรเลยครับ กดใส่ระเบิดใส่ธงไปเรื่อย สุดท้ายก็ระเบิดอยู่ดีครับผม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม